คุณผู้ชมเคยสงสัยไหมคะ ว่าทำไมบางครั้งอาหารที่เราไปทานกัน ไม่ว่าจะเป็นอาหารประจำภาคหรืออาหารทั่วๆไป บางครั้งมันจะมีเครื่องปรุงอยู่เยอะมากเลย คุณทราบไหมคะว่าเครื่องปรุงเหล่านั้นเนี่ยเขาทำหน้าที่อะไร แล้วทำไมจะต้องใส่ บางคนทานเนี่ยปรากฏว่าทานไม่ครบเครื่องเขานะคะ มันก็ทำให้บางครั้งสรรพคุณที่มีในอาหารจานนั้นอาจจะถูกลดทอนไปก็ได้ วันนี้เรามารู้จักกันหน่อยนะคะว่าอาหารต่างๆเหล่านั้นเนี่ยใส่เครื่องปรุงแต่ละอย่างไปเพื่ออะไรกัน วัตถุดิบในอาหารจีนบอกสรรพคุณ การวิ่งเข้าเส้นปราณใดแปลว่าอาหารนั้นจะวิ่งตรงเข้าไปบำรุงอวัยวะนั้นๆ กระเทียมรสเผ็ดฤทธิ์อุ่น วิ่งเข้าเส้นม้ามกระเพาะปอด การทำงานลดพิษและลดบวม พริกไทยรสเผ็ดฤทธิ์ร้อน วิ่งเข้าเส้นกระเพาะลำไส้ใหญ่ ขมิ้นชันรสเผ็ดขมฤทธิ์อุ่น วิ่งเข้าเส้นม้ามและตับ การทำงานเคลื่อนปราณทะลวงเส้นและลดปวด ตะไคร้รสเผ็ดฤทธิ์อุ่น วิ่งเข้าเส้นปอด กระเพาะกระเพาะปัสสาวะ การทำงานจะช่วยขับลมทะลวงเส้น อุ่นท้องระงับปวดและหยุดระบาย สะระแหน่รสเผ็ดฤทธิ์อุ่นวิ่งเข้าเส้นปอด ตับ การทำงานคลายร้อนระบายปราณในตับ พริกรสเผ็ดฤทธิ์ร้อน การทำงานจะอุ่นท้อง สลายความเย็น บำรุงกระเพาะและช่วยย่อยอาหาร อบเชยรสเผ็ด หวาน ฤทธิ์ร้อนมาก วิ่งเข้าเส้นไต ม้าม หัวใจและตับ การทำงานเพิ่มไฟ คลายความเย็น ระงับปวด อุ่นและทะลวงเส้น ขิงแห้งรสเผ็ดฤทธิ์ร้อน วิ่งเข้าเส้นไต ม้าม หัวใจปอด การทำงานอุ่นท้อง สลายความเย็น ขิงสดรสเผ็ดฤทธิ์อุ่น วิ่งเข้าเส้นปอด ม้ามกระเพาะ การทำงานช่วยอุ่นท้องแล้วก็สลายความเย็น เกากี้รสขมหวานฤทธิ์เย็น วิ่งเข้าเส้นตับไต การทำงานช่วยสงบจิตและสลายลมในตับ แครอทสดรสหวานวิ่งเข้าเส้นปอดกับม้าม แครอทสดรสหวานเผ็ดวิ่งเข้าเส้นกระเพาะและลำไส้ใหญ่ การทำงานบำรุงม้ามช่วยเรื่องการย่อยบำรุงท้อง เพื่อเคลื่อนปราณลงล่างแล้วก็สลายการอุดตัน ไชเท้ารสเผ็ดวิ่งเข้าเส้นปอดและกระเพาะ การทำงานทำให้ปราณเคลื่อนลง สลายการอุดตัน สลายเสมหะ แล้วก็แก้หวัด ผักชีรสเผ็ดวิ่งเข้าเส้นปอดและม้าม การทำงานช่วยย่อยอาหาร ดึงปราณลงล่าง แก้หวัด ขับเหงื่อ รักษาโรคหัด ทะลวงเส้นลำไส้ใหญ่และเล็ก ใช้จัดการกับพิษที่มากับปลา ต้นหอมรสเผ็ดฤทธิ์อุ่นอ่อนๆ การทำงานกระตุ้นหยาง ลดพิษ เรียกรสชาติ ฆ่าเชื้อรา แก้หวัดจากการกระทบเย็น ผักกาดขาวรสหวาน ฤทธิ์เย็น วิ่งเข้าเส้นกระเพาะตับไตและกระเพาะปัสสาวะ การทำงานลดความร้อนขับปัสสาวะ จากการกระหายเนื่องจากความร้อน ผักบุ้งรสหวานฤทธิ์เย็น การทำงานช่วยลดความร้อน ลดพิษ ขับปัสสาวะ อาการปัสสาวะเป็นเลือด คะน้ารสหวานวิ่งเส้นกระเพาะไต การทำงานจัดการกับความร้อนชื้น ไตพร่องและดีซ่าน ลำไยรสหวานวิ่งเข้าเส้นหัวใจม้ามกระเพาะ การทำงานบำรุงกล้ามเนื้อ ช่วยให้สงบ กล่อมจิตใจ บำรุงอวัยวะทั้ง 5 ที่พร่อง พุทราจีนรสหวาน วิ่งเข้าเส้นม้าม การทำงานปรับสมดุล บำรุงกระเพาะ ช่วย 12 ชีพจร และบำรุงช่องท้องที่อ่อนกำลัง แตงโมรสหวานฤทธิ์เย็น วิ่งเข้าเส้นหัวใจ กระเพาะและกระเพาะปัสสาวะ สับปะรดรสหวาน เปรี้ยว ฤทธิ์เย็น วิ่งเข้าเส้นกระเพาะและกระเพาะปัสสาวะ การทำงานบำรุงกระเพาะช่วยย่อยและแก้ปากแห้ง องุ่นรสหวานฤทธิ์เย็น การทำงานช่วยบำรุงปราณเลือด เลือดพร่อง ปอดพร่องและไอ ขับปัสสาวะ คลิปดีๆแบบนี้ค่ะ จะมาพบกับคุณผู้ชมอีกนะคะ เพียงแค่กดติดตามเอาไว้ และถ้าหากสนใจที่จะดูแลเรื่องของสุขภาพในแนวทางธรรมชาติบำบัด ติดต่อกลับเข้ามานะคะ ดิฉันมีเวลาให้ท่านละ 15 นาทีเพื่อที่จะปรึกษา อย่าเพิ่งไปซื้อผลิตภัณฑ์ใดๆมานะคะ จนกว่าจะโทรศัพท์มาปรึกษากันก่อน ดิฉันมีคำแนะนำดีๆให้เสมอค่ะ และเราพบกันในคลิปสุขภาพครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ